สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรา มายืนอยู่ณ ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับผม ถนนจรัญสนิทวงศ์ช่วงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมยืนอยู่ตรง หน้าปากซอยจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบเจ็ด จรัญสนิทวงศ์ยี่สิบเจ็ด เรามายืนอยู่ที่นี่วันนี้มีอะไร พอดี ฟังเพลงลูกทุ่งครับฟังเพลงลูกทุ่งแล้วก็นึกถึง นึกถึงอดีตนะครับว่า คนสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นหางเครื่อง หรือแม้กระทั่งเป็น คนที่จะหางาน นะครับ หางานเป็นแบบ จะเข้าวงการนะครับหรือหรืออยากอยากจะแบบมาเขาเรียกมาตามฝันของตัวเองเนาะ ตามฝันก็คือ อยากจะเป็นนักร้องเนี่ย ก็จะต้องมามาที่ซอยนี้ครับ มาที่ซอยนี้ซอยนี้มีอะไรและซอยนี้คือซอยอะไร นะครับซอยนี้ก็คือซอย นี่ บุปผาสวรรค์ครับผม นี่ อ่า ซอยบุปผาสวรรค์ ก็คือซอยจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับ ก็จะมีวงเล็บว่าเป็น ซอยบุปผาสวรรค์ ซอยนี้นะครับ ย้อนไปย้อนไปเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยซอยนี้ถือว่าเป็น ตลาดของดนตรีลูกทุ่งเลยนะครับ อย่างที่อย่างที่เกริ่นนามมาเมื่อสักครู่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ อยากจะ มาเป็นนักร้องอยากจะเป็นหางเครื่องนะครับ อยากจะมาเป็นอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนที่อยู่ในวงการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลิเกเป็นอะไรต่างๆเนี่ยในนี้มีหมดเลยนะครับเป็นออฟฟิศ เดี๋ยวผมจะพาพวกเรามาย้อน ย้อนอดีตนะครับ ในซอยนี้ นะครับ คือ ซอยบุปผาสวรรค์ จรัญสนิทวงศ์ยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันนี้ก็ จะเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย คนที่จะมาหา วงดนตรีนะครับ จะมาหานักร้อง ก็จะต้องเข้ามาติดต่อในซอยนี้แหละครับ ก็คือซอยบุปผาสวรรค์ อย่างเป็นวัด ที่จัดงานประจำปีหรือเป็นหน่วยงานต่างๆเนี่ยบริษัทห้างร้านอยากจะได้นักร้อง มา อ่า ร่วมแสดงในในงานเนี่ยก็จะต้องมาติดต่อที่ที่ซอยนี้ นี่ ผมก็จะพาพวกเรามาเดินดู บรรยากาศนะครับซอยบุปผาสวรรค์ ซึ่ง รู้สึกว่าซอยซอยในในซอยนี้แหละครับก็จะเป็น อ่าบ้านของ คุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับก็จะมีสำนักสำนักงานวงดนตรีอยู่ในซอยนี้นะครับ ก็คือซอยยี่สิบเจ็ดแยกสองเนี่ย แล้วก็เราเราขับเราเราเดินตรงมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น เปียกบ้านโป่ง นะครับเป็นซอยบุปผาสวรรค์ เป็นอ่า สมัยก่อนเนี่ย คนที่ อยากจะเป็นนักร้องนะครับ ส่วนส่วนใหญ่ก็จะต้องมาในซอยนี้ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม เนี่ยจะบอกว่า สมัยก่อนเนี่ย พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ราชินีเพลงลูกทุ่งเนี่ย ก็ เคยมาทำงานที่ซอยนี้นะครับตอน อายุสิบห้าก็คือที่ ที่สำนักงานนี่แหละครับสำนักงาน เปียกบ้านโป่งนี่แหละครับผม สมัยก่อนก็คือคุณ พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย ก็คือมาตามฝันนะครับ คือตัวเขาเองเนี่ยเขาอยากเป็นนักร้องนะครับเขาก็มาจาก ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มาที่ซอยนี้เลยมาที่ซอยนี้มาทำอะไรมาเริ่มต้น จากที่เราอ่านประวัตินะครับก็คือมาเป็นหางเครื่องก่อน มาเป็นหางเครื่องตอนอายุได้สิบห้าปี นะครับ แล้วก็ คือฝ่าฟันแล้วก็ ต่อสู้ครับกว่าที่จะได้เป็น นักร้องที่มีชื่อเสียง ที่คนรู้จักทั่วประเทศในปัจจุบันเนี่ย ก็คือใช้เวลา รู้สึกว่าอยู่อยู่ในในในซอยเนี่ยร่วมยี่สิบปีนะครับ อยู่ใน สำนักงานตรงนี้ครับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะ อยู่ในซอยนี้ แล้วก็เริ่มเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็เริ่มเริ่มดัง ก็เริ่มจากซอยนี้เลย นะครับ แล้วก็ คือคือถ้าที่สอบถามพูดคุยกับคนที่อยู่ในซอยนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ทั้งสองฝั่งเลยนะครับโดยเฉพาะฝั่งขวามือเนี่ย ก็จะเป็นสำนักงาน วงดนตรีต่างๆมากมาย ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ มี มีคนที่เราไปพูดคุย บอกว่า ขวามือนะครับตรงรถสี สีน้ำตาลเนี่ย ก็จะเป็นสำนักงานของคุณชินกรไกรลาศ นะครับเป็น เป็นออฟฟิศของคุณชินกรไกรลาศ นะครับเป็น เรียกว่าคน ดังคนหนึ่งเป็นนักแหล่เสียงทองเลยครับนี่ก็คือก็คืออยู่หลังนี้นี่คือหลังนี้ อ่าสวัสดีครับ อ่านี่นี่นี่ยังยังเหลือยังเหลือเค้าโครงอยู่นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนกับ ตอนที่เป็นออฟฟิศอยู่ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ หลังนู้นน่ะเป็นออฟฟิศอันนี้เขาอยู่ค่ะ
อ๋อ
ก็มีสองหลัง
อ๋อก็คือคือของคุณชินกรไกรลาศเนี่ยอยู่อยู่อยู่ห้องนี้
ค่ะ
คือก็คือออฟฟิศด้านข้างด้านข้างนะตึกข้างๆเนี่ยจะเป็นออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่เป็นออฟฟิศนะเนี่ย เป็นออฟฟิศของคุณชินกรไกรลาศคือเพื่อนว่าถ้าเกิดว่าคนมาติดต่องานเนี่ยสมัยก่อนก็ต้องมาติดต่องานที่ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ นี่นี่ส่วนส่วนส่วนคุณพี่เนี่ยคือคนทำเขาเรียกอะไรนะใบสีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราอะไรเขาเขาเขาต้องทำเขาเรียกว่าอะไรแหล่ใช่ไหม
อ่าทำขวัญนาค
อ๋อทำขวัญนาค
ค่ะค่ะ
เรียกเป็นหมอขวัญใช่ไหม
หมอขวัญค่ะ
โอ้โหแล้วแล้วพูดถึงงานงานหนึ่งอะเขาต้องใช้เวลาในการทำนานไหมครับ
ประมาณสองชั่วโมงได้
โอ้โห ใช้เวลานานเนาะ
ค่ะ
สองชั่วโมงในการทำขวัญนาค
เกือบ ค่ะเกือบเกือบ
เวลาเวลามีคนบวชใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอ้แล้วอย่างอย่าง อย่างสมัยก่อนแบบขี้หมูขี้หมาเลยเนี่ยค่าตัวเนี่ยประมาณแพง <laughs> แบบแบบไม่ได้ไม่ได้เลยเนี่ยงานหนึ่งเนี่ย
ส่วนมากถ้าไม่ได้เขาพี่ชินแกก็จะช่วยเลย
เหรอ
คือไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเงินเลยเอาเข้าตัวเลยโอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าภาพเขามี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 ทุนเนี่ย
ค่ะ มีทุนก็
ค่าตัวเขาประมาณเท่าไหร่สมัยก่อน
ถ้าหมายถึงตอนทำขวัญ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็จะรับประมาณห้าหมื่น
อ๋อ
ห้าหมื่นขึ้นอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะเนอะก็ก็ยังก็ยังไม่แพงนะเพราะว่าเพราะว่าบางคนเห็นบอกเป็นแสนเลยอ่ะถ้าคนดัง
ค่ะ ไม่แพงพอตอนหลังก็ บางคนก็ คือ บางทีก็งานช่วย
ๆมีด้วย
มีค่ะงานช่วยบ้างอะไร
ก็คือก็คือไปไปแบบว่าให้ทำให้ฟรีๆเลยอ่ะ
ค่ะทำให้
เห็นไหมล่ะ พูดถึง
จ่ายแค่ว่าค่าบายศรีค่าของแค่นั้นเองค่าคือทำอะไรนี่ไม่ต้อง
โอ
ไป้กันก็ทำประมาณสามสามคน
ที่ทีเราที่เราไปนะ
ค่ะสามคนก็มีพี่ชายเขา
มี
มีพี่ชายเขาสมัยก่อนนะ
พี่ชายพี่ชายของของคุณชินกรไกรลาศ
พี่ชินค่ะแล้วก็มีผู้หญิงก็ แล้วก็มีพี่ชินแล้วก็มีป้ากัญญาเขาทำ เอ่อกรมศิลป์
อ๋อ
อ่าก็เสียชีวิตกันหมดแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือก็คือสามท่านที่ไปด้วยกันเนี่ยก็คือต่างคนก็ต่างมีหน้าที่คนละอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือทำ
อย่างอย่างพี่ชายพี่ชายคุณชินกรนี่เขาไปทำทำ
ก็แหล่ก็แหล่ด้วยกันก็ทะก็แบบแหล่ผู้หญิงก็คือสามคนนี่คือต้องทำขวัญ
อ๋อ คู่กัน
ค่ะ
ประสานกันใช่ไหมโอ้ถึงถึงถึงจะครบนะ
ค่ะ
ใช้เวลาถึงสองชั่วโมงเลยส่วนใหญ่เขาใช้เวลาทำประมาณตอนตอนช่วงเช้าหรือช่วงช่วงก่อนเที่ยงป่ะ
ค่ะ แล้วแต่เจ้าภาพ
เจ้าภาพแล้วแต่เลย ก็คือเจ้าภาพ
บางทีกลางคืนก็ได้ตอนเช้าก็ได้ตอนบ่ายก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่เจ้าภาพระบุมาเนาะแต่อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาสองชั่วโมง
ค่ะ
ส่วนตัวพี่เองก็เป็นคนไปทำไปทำบายศรี
ค่ะ
โอ้โห แล้วเราเรียนมาหรือว่ายังไงครับผม
ก็
จำเอา
หัดทำเอาก็ได้
โอ้โหเห็นไหมล่ะแล้วเราเราก็ไปกับเขาด้วยเนาะ
ค่ะ ไม่ส่วนมากไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปอ่ะพี่ชินมารับค่ะ
เรียกว่า ก็คือคือเราเป็นคนทำ แล้วเราแล้วก็พี่ชินก็เอาไปเอาเอาไปในงาน
เขา อ่า ค่ะ
ใช้เวลาทำนานไหมครับไอตัวใบสีแต่แต่ละแต่ละชุดแต่ละงานเนี่ย
ก็ไม่อะนะก็ วันหนึ่ง
โอ้เห็นไหมล่ะ ช่วงสมัยที่แบบว่าฟูฟูหรือว่าเฟื่องฟูมากๆเลยเนี่ย เราได้ทำอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งกี่ครั้งอะ
ก็เยอะอยู่นะเกือบทุกวันอ่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะ
พี่ชินถ้าถ้าเขาไม่ได้ไปต่างจังหวัดรับกรุงเทพเนี่ยเขาจะมีวันเว้นวันวันเว้นวันอะไรประมาณ
ก็คือมีงานตลอดเลยเนอะ
งานงานตลอด
ไม่น่าไม่น่าแบบคือแบบแล้วแล้วเขาแล้วเขาเคยเคยบอกไหมว่าวิธีการดูแลเสียงเขาเนี่ยพี่พี่เคยถามเขาไหมว่าเฮ้ยเขาดูแลตัวเองยังไงให้เสียงมันดีให้เสียงแบบใสแบบ
ไม่ไม่ค่อยได้คุยอ่ะ
เห็นเห็นเห็น เห็นกิจวัตรประจำวันเขาไหมกิจวัตรประจำวันสมัยก่อน
ก็ออกกำลังกาย
อ๋อออกกำลังกายเนาะ
กำลังกายแล้วก็ไม่ค่อยกินน้ำเย็น
กินน้ำเย็นไหม
ไม่
อ๋อไม่กินน้ำเย็นเลยนี่ท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าเด็กๆที่อยู่ทางบ้านดูอยู่อยากจะให้เสียงดีๆเนาะก็คือเขาจะไม่กินน้ำเย็นเนาะ
ไม่กินเลย
แต่กินน้ำน้ำน้ำอุณหภูมิธรรมดาไม่ได้กินน้ำอุ่น
ค่ะเหล้าเบียร์ไม่กิน
เหล้าเบียร์ก็
บุหรี่ไม่สูบ
อ่านี่สำคัญเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยากจะบอกว่า เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคุณชินกรไกรลาศเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอ่าศิลปินแห่งชาติด้วยเนาะ
ค่ะ
สาขาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ
นี่แหละ
เกี่ยวกับการแหล่เนี่ยเนาะ
การแหละ
ถ้าถ้าเป็นคนที่ไหนไม่รู้เนาะ
สุโขทัย
อ๋อเป็นคนสุโขทัย
อำเภอกงไกรลาศ
นี่เห็นไหมล่ะเป็นคนเมืองเก่าเลยเนาะอยู่กงไกรลาศตอนนั้นเสียท่านอายุเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่า เขาพอดีก็เป็นมะเร็ง
โอ้
เพราะว่าไปงานอะไรเงี้ยก็คนสูบบุหรี่
มีควันธูป
มีควันธูปควันบุหรี่อะไรเงี้ย
อ๋อคือตัวเองไม่ได้สูบแท้ๆแต่ได้ได้ควัน
แต่ว่ารับไง
หูเห็นไหมล่ะ
รับ
โอ้ เห็นไหมล่ะเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ให้กับคนที่ มีมีลูกมีหลานที่อยู่ในบ้านแล้วสูบบุหรี่เนี่ยต้องต้องคอยระวังเหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าตัวเองสูบแล้วก็ตัวเองจะเป็นคนเดียวนะสามารถทำให้คนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยป่วยได้ด้วยเนาะโอ้ ก็คือเสียเสียไปได้ได้กี่ปีแล้วไม่รู้นะ
อืมตั้ง สิบปีได้แล้ว
โอ้ถ้าอยู่ตอนนี้ก็แปดสิบกว่าเนาะ
ค่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะก็เป็นสิบปีแล้ว
สิบกว่าปีน่าจะนะ จำไม่ได้เหมือนกัน
ได้เนาะ โอ้ก็คือสมัยก่อน
<laughs>
คุณชีกรกรล่าก็อยู่บ้านหลังนี้แหละ
ค่ะ
อ่า
อาศัยบ้านหลังนี้แล้วก็ นี่เป็นสำนักงาน
เป็นสำนักงาน
รับงานแล้วก็พอตอนหลังก็ไปปลูกบ้านอยู่ซอยวัดมะลิ
ซอยวัดมะลิที่ไหนก็ไม่รู้
อืมจรัญสามเจ็ด
อ๋อก็อยู่ในย่านนี้เหมือนกัน
ก็เข้าไปอ่ะ เข้าไปลึกหน่อย
โอ้เคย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 คุยกับคุณ คุณชินกรไหมครับว่า เริ่มต้นยังไงถึงถึงได้มาเป็นนักแหล่นักอะไรเคยเคยถามเขาไหม
อืม
ประวัติคน
พี่อีกคนหนึ่งดิ แฟนอ่ะ
อ่าอ่าเขารู้เนอะ
เขารู้ นะแต่นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจ
ว่า ไม่ไม่ค่อยได้คุยกับเขาเนอะอ๋อเพราะแต่แต่แฟนเราจะสนิทกับเขามากกว่านะอ๋อ
เออไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาจะขับรถให้ไปงานตลอด
โอ้โหเรียกว่าเรียกว่าตัวติดกันเอาง่ายๆเนอะ
ค่ะ
ไปไหนก็คือไปไปกันเลย ก็คือรับรับไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลส่วนใหญ่ก็คือขับรถไปเองใช่ไหม
ค่ะค่ะ
โอ้
เขาจะเป็นคนขับรถแล้วก็
โอ้โห
ให้พี่ชินพักผ่อน
เนาะคือจะได้จะได้แบบว่าไม่ไม่เหนื่อยเกินไปเนาะไม่ต้องขับรถเอง โอเคขอบคุณมากนะครับที่ให้
อืม
ที่ให้ข้อมูลกับเราเนาะนี่เราเราก็ได้มาเจอบ้านกับศิลปินแห่งชาติเนาะคุณชินกรไกรลาศนะ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นเป็นสำนักงาน
อันนี้เป็นสำนักงานติดกัน
แต่เริ่มปิดแล้ว <laughs> ปิดแล้วครับ
ติดแล้วเนาะ ส่วนส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นของคุณละพินภูไทยใช่ไหม
ใช่บ้านสีส้มใช่ไหมฮะ
อ่า
เมื่อก่อนเป็นสีม่วงจำเป็นสีม่วง
เหรออ๋อเนี่ย
พอดีเขาเปลี่ยน
ส่วนส่วนประตูสีส้มเนี่ยนะครับ
คุณอะไรนะชื่อคุณประกิตอ่ะ
ครับ
เฮียซิมอ่ะเขาเรียกเฮียซิมซิมสัน
เฮียซิม เฮียซิมสันเป็นผู้จัดการใช่ไหมโอ้
ค่ะ ตอนนี้เขา
เป็นคนเป็นคนพูดกันเป็นคนเป็นคนปั้นน่ะ
ครับใช่
เป็นคนปั้นมาเลยเนาะ
ค่ะ
เก่ามากเนาะ แล้วแล้วแล้วเฮียซิมเขายังอยู่ไหม
อยู่นะคะ
เหรอหูแกต้องเท่าไหร่เจ็ดสิบกว่าแล้วมั้ง
อยู่ อืมแปดสิบกว่า
หูเห็นไหมล่ะ มีแต่แบบว่า
แปดสิบจะเก้าสิบแล้วมั้งนะ
มีมีแต่แบบตำนานทั้งนั้นเลยเนอะ
คือว่าหูเขาไม่ค่อยได้ยินแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
อ่าต้องใส่
ใส่เครื่องช่วยอ๋อ
แต่แกก็ยัง เดินได้อยู่ยังไปข้างนอกได้อยู่
ยังจำยังอะไรได้
ได้ค่ะ
เฮียซิมสันนะประตูสีส้มก็คือเป็นเป็นเป็นผู้จัดการวงของระพินภูไทย
เฮียซิมสัน ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีผมชื่อวิโรจน์ <laughs> พี่ชื่อพี่อะไรไม่รู้
ค่ะ ค่ะ <laughs> สมพร
พี่สมพรขอบคุณพี่สมพรมากให้พี่สมพรแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงตรงเข้าไปนี่ก็จะเป็นเป็นสำนักงานของคุณไวยพจน์เนาะก็อยู่ในซอยนี้เนาะ
อืมตอน
มีมีไวยพจน์เพชรสุพรรณ แล้วก็มีอ่า
ข้างหลังก็สอนเพชร
สอนเพชรสอนสุพรรณเออเห็นไหมล่ะ
แต่ทีนี้ว่าเหลือแต่เมียกับลูกเขาแค่นั้นนะคะ
ใช่ไหมครับเออก็คือก็คือ
นี่ไม่มีกันละ
คือคือสมัยก่อนตรงตรงข้ามเราเนี่ยเป็นเป็น เป็นอ่าเป็นสำนักงานอะไรไหม
ก็ บ้านสีเขียวนี่ก็เมื่อก่อน ผู้จัดการโฟเอสเขาเคยมาเปิด
อ๋อ โฟร์ เอสสร้างสรรค์
อ่าค่ะแล้วก็ค่ะ
นี่บ้านสีเขียวนี่โฟร์ เอส สร้างสรรค์อีกแล้วครับท่าน เออ
พอดีเขาเขาย้ายออกไป
อ๋อ
ไปอยู่ที่อื่น
ใช่แล้ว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 
แล้วก็บ้านอาม่านี่ก็ ใหญ่อยุธยา
เป็นเป็นสำนักงานของใหญ่อยุธยา
ค่ะที่ทำ
วงดนตรี
อะไรนะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เป็นคน
อะไรเมียซาอุอะไรที่
เหรออ๋อเป็นคนปั้นใช่ไหม
อะไรนะ ค่ะ
เป็นคนปั้นนักร้อง ที่ว่าคิดมาอุราช้ำหนัก
อ่าอ่านั่นน่ะ
ผัวรักไม่เคยส่งเงิน
ใช่ใช่
อ๋อคือ
ชื่ออะไรเนาะ นักร้องอ่ะ
ชื่อ
พิมพาพรสิริ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่
จำ
อ๋ออ๋อก็คือก็คืออันนี้เลยใช่ไหมเป็น
ก็เคยอยู่ด้วยกันนะ เนี่ยเขาเขาเขามาเปิด
พิมพ์คุณพิมพาพรศิริที่ตัวเล็กๆเตี้ยๆนะ
ใช่ใช่
เออ
ใช่ไหม
อ๋อพิมพาพรศิริ ไม่ใช่จินตลาเนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นรุ่นพิมพาพรศิริตรงข้ามนี้ก็คือไอ้ผ้า
ผ้าใบ
ผ้าใบสีสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นเคยเป็นสำนักงานของคุณพิมพาพรศิริอ่า
ใหญ่อยุธยา
ใหญ่อยุธยาเป็นผู้จัดการวง
ใช่ใช่
โอ้ที่ที่ร้องเพลงดังก็คือเมียซาอุ
ใช่ใช่เป็นน้ำตาเมียสาว
โอ้ น้ำตาเมียซาอุใช่ใช่แล้วแล้วติดกันเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย ที่มีต้นไม้เนี่ยอยู่บ้านเฉย
อันนี้ค่ะทำงานแบงค์
ๆไม่ได้ไม่ทำอะไรแล้วแล้วอย่างอย่างตรงหัวมุมสีครีมนู่นน่ะ
อ๋ออันนั้นไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะก็คือก็คือมีมีตรงมีตรงนี้ โฟร์ เอส สร้างสรรค์
ค่ะ
แล้วก็จะมีของคุณพิมพา ส่วนส่วนบ้านไม้นี่ก็เป็นบ้านอยู่อาศัยไม่ได้ไม่มีอะไรเนาะ
จะไม่มีอะไร
แล้วก็แล้วก็ตรงหัวมุมที่เป็นกระจกเนี่ย ที่เป็นมอเตอร์ไซค์สีแดงจอดอยู่เนี่ย
อืม เมื่อก่อน
เป็นเป็นสำนักงานใคร
ตรงนี้เหรอคะ
เออเออ
หัวมุมที่ทำเสริมสวยนี่นะ
เออเออ
เมื่อก่อนเป็น ของประยงลูกบางไทรอะ
เป็นวงดนตรีเหมือนกัน
เป็น
เป็นผู้จัดการ
ทำอ่าทำพวก อ่า
แดนเซอร์
อะไร มนต์รักขวัญโพไทยอ่ะ
มนลักขวัญโพไทยเป็นเป็นเป็นคนเป็นคนปั้นนะ
เป็นค่ะเป็นคนปั้น
เป็นนักร้อง
จ้ะ
มนรักขวัญโพไทยไม่รู้ว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะรู้จักหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เราเห็นมอเตอร์ไซค์จอดสีแดงเนี่ยเป็นสำนักงานนะแล้วแล้วถัดถัดไปล่ะครับถัดถัดไป
เมื่อก่อนนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีตึกนะมาทำทีหลัง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อสมัยก่อนสมัยก่อนเป็น
มันเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นป่า
อ๋อเป็นป่าใช่ไหมเป็นทุ่งหญ้าเป็นหญ้า
มัน มันอ่าอ่าอันนี้เขาสร้างขึ้นมาทีหลัง
ไม่น่าเห็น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 ตรงร้านตรงร้านค้าเนี่ยที่ที่ขายของตรงเนี้ย
จ้ะ
ขายของชำตรงเนี้ยเขาบอกว่าสมัยก่อนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นหญ้า
ใช่
เมื่อสักห้าหกสิบปีที่แล้วอ่ะ บ้านเขาอยู่ฝั่งนี้แหละฝั่งตรงข้ามนี่แหละแต่
ใช่ใช่ค่ะเขาเมื่อก่อน
แล้ว
เขาอยู่
ฝั่งฝั่งฝั่ง
สุดตึกนะสุดตึกอ่ะค่ะค่ะเขาอยู่ฝั่งนี้
อ่า ที่ที่ ที่ที่อยู่แถวเดียวกับร้านโจ๊กอ่ะ
จ้าจ้า
ที่ว่าเปียกบ้านโป่งอ่ะเขาบอกสมัยก่อนฝั่งตรงนั้นอ่ะเป็นหญ้า
อ่า อ่า อ่าเป็นหญ้าอันนี้ก็เป็น
เป็นป่า
เนี่ยมาสร้างทีหลัง
โอ้นี่มาสร้างทีหลังเห็นไหมล่ะนี่ นี่นี่เรานี่เราได้เจอคนที่อยู่แต่เก่าแต่ก่อนเลยนะ
อ่า
อยู่มาตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่งเรืองเมื่อสักสี่ห้าสิบปีที่แล้วเลยเนาะ
<laughs>
แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ทีนี้ก็ ห้าหกหกแล้ว
เห็นไหมก็ยังแข็งแรงนะแสดงว่ามาตั้งแต่เป็นเด็กเลยเนาะ
มาเมื่อตอนนั้นก็ ยี่สิบกว่า
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่บ้านคุณชินกรไกรลาศนี่สวยๆแบบนี้เลยนี่พวกเราดูดิ นี่ นี่
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอยู่อาศัยอย่างเดียว
ใช่ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่อันนี้เป็นสำนักงานชินกรไกรลาศเป็นตึกแถวนะครับหนึ่งหกหนึ่งทับสามสี่สี่ทับสามห้าห้านี่ นี่ นี่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานดนตรีนะครับสมัยก่อนเขาบอกเข้ามานี่ก็จะมีเป็นอ่า เป็นพวก อ่าหางเครื่องนะครับเป็นวงดนตรีที่ซ้อมดนตรีกันเข้ามาเนี่ยจะคึกคักมากเลยในซอยบุปผาสวรรค์ นะครับ คุณไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ย เห็นว่าก็อยู่เข้าไปในซอยนี้ในหมู่บ้านบ้านแก้ววิลล่า โน่นเข้าเข้าไปในซอยเนี่ยของคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณเนาะ นี่ ไหนๆก็เข้ามาแล้วเอาเข้ามาเดินดู เป็นพูดง่ายว่าเป็น เป็น ตลาด ของคนลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ใครอยากได้วงลูกทุ่งอยากได้วงดนตรีก็คือ เข้ามาในซอยนี้ มีหมดทุกอย่างเลยอ่า นี่ ถามถามว่าปัจจุบันเนี้ยก็คือ วงลูกทุ่งถามว่ายังได้รับความนิยมอยู่ไหม ก็ ผมว่ายังได้รับความนิยมอยู่นะครับเพราะว่าคนที่ฟังลูกทุ่งเนี่ยก็ยังมีกลุ่ม ใหญ่มากนะครับสังเกตจากวิวนักร้องลูกทุ่งใหม่ๆเนี่ย คนจะแบบว่าดูเป็น หลายๆล้านวิวเลยนะครับ ก็จะบอกว่า คนที่ เป็นห่วงเรื่องว่าลูกทุ่งจะตายไหมจะมีคนฟังไหมไม่ต้องกังวลเลยผมว่าคน คนไทยอะเนาะพูดง่ายว่าถ้าเกิดว่าถ้าเรายังกินน้ำพริกอยู่ <laughs> ถ้าเรายังกินน้ำพริกอยู่นะ นะถ้าคนไทยกินน้ำพริกอยู่ เพลงลูกทุ่งนะจะไม่ไม่ไม่สูญไม่ไม่หายไปจากสังคมไทยแน่นอนเพราะว่ามันเป็นของคู่กันเนาะเพลงลูกทุ่งกับคนไทย นี่ นี่ อันนี้เป็น หมู่บ้านบ้านแก้ววิลล่านะครับซึ่งบ้านแก้ววิลล่าเนี่ยก็จะข้างในก็จะเป็นบ้านของคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณนะ ที่ที่เราได้ข้อมูลมา นี่ นี่บรรยากาศในซอยบุปผาสวรรค์เนาะ ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ ก็จะเป็น ชุมชน เล็กๆชุมชนหนึ่งนะครับ แต่สมัยก่อนอยากจะบอกว่าเฟื่องฟูมาก เฟื่องฟูมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ คึกคักที่สุด ก็คือเป็น เป็นเมกะ ของ วงการ ดนตรี ลูกทุ่งเลยครับผม พาพวกเรามาเดินดู นี่ ส่วนหนึ่งที่ว่างๆเขาก็ปลูกกล้วยไว้ ซึ่งสมัยก่อน อย่างที่เราสอบถามเมื่อกี้เนี่ย ก็คืองานหนึ่ง งานแหล่แหล่ ทำขวัญนาคเนี่ย งานหนึ่งสมัยเมื่อสี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วเนี่ย มีรายได้สี่ห้าหมื่น โอ้โหผมว่า เป็นรายได้ที่ดีงามมากเลย <laughs> นะครับ นี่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 เฉพาะเป็นคนแหล่นะแล้วเท่าที่สอบถามพูดคุยนักดนตรีนะครับที่ดังๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยถ้าไปออกงานเนี่ยเขาจ้างกันเนี่ยงานหนึ่งอ่ะเป็นแสนนะครับ เอองานเป็นแสน แล้วคนแล้วคนที่เป็นนักร้องเนี่ย ถามว่า เขา อยู่กับนักดนตรีไหมอยู่กับวงดนตรีไหม คนที่เป็นนักร้องเนี่ยคือก็คือเขาก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับหมายถึงว่า ก็คือเขาก็ มาแสดง มาแสดงมาร้องนะครับ ส่วนดนตรีหรือว่าหางเครื่องเนี่ยเขาก็ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง ก็คือ เขามีหน้าที่แบบไปแต่ตัวอย่างเดียวอะนักร้องเท่าที่สอบถามนะ นักร้องตัวนักร้องเองเนี่ย ก็คือ ไป ไปแบบ ไปคนเดียวเลยหรือว่าไปกับคนขับรถไป ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปกับนักนักดนตรีหรือว่าหางเครื่องนะครับ มันก็จะมีอีกทีมนึงอะที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเครื่องดนตรีแล้วก็เกี่ยวกับหางเครื่อง ส่วนนักร้องก็ไปไปแต่ตัว นี่ก็ประมาณนี้เลย นี่ นี่ <laughs> ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับคุณป้า
อ่าค่ะโชคดีค่ะ
คุณป้าสวัสดีคุณป้าแข็งแรงเนาะนี่คุณป้านี่ก็อยู่อยู่ในซอยนี้มานานเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งตำนานเนาะก็คือเห็นเห็นมาตั้งแต่ที่ที่ช่วงนี้รุ่งโรจน์เลยเนาะ
ธรรมดาฉันจะรู้จักซอยนี้ตั้งแต่เขายัง ยังไม่ปลูกบ้านไอ้นั่นน่ะยังไม่ปลูก
ตึกแถวอยู่
ไม่ปลูกตึกแถวเลย
ใช่ไหม
แต่ฉันไม่ได้อยู่ในซอยนี้นะฉันอยู่ตรงโน้นตรงข้ามโรงไฟฟ้าแต่
อ๋อ
ก่อนสมัยก่อนนี้เขาจะมีให้เด็กมาถีบจักรยานเล่นไง
อ๋อแถวเนี้ยนะ
นี่เนี่ยซอยนี้เนี่ย
เป็นเป็นเหมือนสวนเป็นเหมือน
มันเขา คุณชะลอบ้านตรงหัวมุมนี่ไงเขาเป็นเจ้าของที่
เหรอ
ไอ้ถัดร้านโจ๊กไว้นะ
อ๋อ
แต่ตัวตัวเขาไม่อยู่แล้วตัวอยู่แต่เมียเขา
ใช่ไหม
เออนั่นเนี่ยเขาเป็นคนบุกเบิกซอยนี้แล้วก็เขาก็มีจักรยานให้เด็กเช่าขี่
อ๋อเห็นไหมล่ะเนอะ
เออ
สมัยก่อนเนอะเมื่อเมื่อสมัยตอนตอนคุณน้าเล็กๆใช่ไหมครับ
เออแต่ฉัน ไม่เล็กก็แต่งงานแล้วอยู่ตรงข้ามโรงไฟฟ้าไง
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็สามีเขาก่อนนี้เขาก็ขับสำล้อ ขับสำล้อไง
อ๋อ ก็อยู่ในละแวกเนี้ยเนอะ
เอออยู่นี่เนี่ยศรีราชโพเลียงศรีราชซอยปณิตต้นเนี่ย
เออ ใช่ไหมครับ
อยู่นี่เนี่ยอยู่ในซอยเนี้ย
เออ คือคือเพื่อตอนที่ซอยบุปผาสวรรค์รุ่งรุ่งเรืองเนี่ยเราก็เห็นบรรยากาศหมดเนาะ
โอ้โห
คือคือคือตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เช้าไหมไอความคึกคักเขาเนี่ยตั้งแต่เช้าไหม
ตั้งแต่กลางคืนตั้งแต่ดนตรีกลับมาเหอะ
อ๋อ
ตั้งแต่ดนตรีเขาเลิกเล่นกันตีสองตีสามหรือตีสี่ตีห้าเนี่ยเขากลับ
แล้วแล้วเขากลับมาถึงนี่ใช่ไหม
เขากลับมาถึงนี่เขาจอดรถหน้าปากซอยไงไอ้ถนนก่อน
จอดรถบัสจอดรถริมถนนเป็นเรียงเป็นแถวเลยใช่ไหม
เออรถ เออนั่นแหละก่อนนี้เขาไม่ห้ามจอดนี่
อ๋อพอ พอมันเลิกมันเลิกเที่ยงคืนเดี๋ยวนะตีหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าแล้วกว่าจะมาถึงนี่ก็ตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพวกพวกนักร้องพวกพวกพวกหางเครื่องพวกนักดนตรีอ่ะเขาก็อยู่กันในนี้ใช่ไหม
เขาก็อยู่กันในนี้บางที่เขาก็อยู่ที่อื่นเขาก็กลับ
กลับกันไป
อ่ากลับกันไป
แต่แต่อย่างที่บอกคึกคักตั้งแต่กลางกลางดึกเลยพอเขากลับมาเราก็ได้ยินแล้วใช่ไหม
อ่าเราก็อยู่แล้วก่อนนี้ฉันก็ขายของ
เหรอ
นี่ก็นี่ก็คาบาเล่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คนนี้คาบาเล่
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สัมภาษณ์สัมภาษณ์เออ
<laughs> อย่ามาสัมภาษณ์ฉันเลยไปสัมภาษณ์คนที่เขารู้นู่นฉันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก
เออเออ อ๋อก็ ก็คือก็คือพูดง่ายๆว่าคึกคึกคักตั้งแต่กลางคืนเนอะ
กลางคืนนั่นน่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนเช้าก็คือก็จะ มีออฟฟิศสำนักงานวงต่างๆก็จะเปิดคนคนก็จะมาหาหางานกัน
แล้วแต่คนก็มาหาแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีพวกนักร้องอะถ้าเขาจะเอาไหนเขาก็จะมาลุมกันมา มาอยู่ไอ้บ้านหัวหน้าน่ะมาเข้ามารวมตัวกันอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ ใช่ไหมว่าว่าโอเควันนี้เราจะไปไหนกันใช่ไหมเขาก็มีตารางของเขาเนาะ
อ่า ใช่ก็มีแล้วแต่เขาจะมาหาใคร
อ๋อ แล้ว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 ที่ที่คุณน้าอยู่ตรงนี้คุณน้าเคยเห็นนักร้องใครบ้างเอ่ย
โอ้ย ก็เห็นเยอะแต่จำไม่ได้
เหรอ
เราจำเราจำเขาไม่ได้อะ
ใช่ไหม
เออ
แต่ก็เห็นเห็นเห็นหมดอะเนาะ
ก็เห็นหมดแหละ ก่อนนี้ก่อนนี้ก็อยู่เนี่ยข้างบ้านสอนเพชรเนี่ยก็เห็นตัวสอนเพชรก็เห็น
แต่ เหรอ
เออ
อ๋อเราอยู่ข้างบ้านสอนเพชรด้วย
ก็ยอดยอดนครนายกอยู่ตรงเนี้ยก็เห็น
อ๋อยอดนครนายกอะนะ
แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ไหนแล้วเขาเสียแล้วมั้งเนี่ยก็
อ๋อ
มันก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วตั้งแต่มัน
ที่เป็นตลกอะนะที่เป็นตลกอะนะ
ตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ไอ้ไอ้ถนนใหญ่เขาไม่ให้จอดรถบัสไง
อ๋อ
ทีนี้ก็แยกย้ายกันไปเลย
ใช่เพราะมันทำให้รถติดเนาะ
เออ
อ๋ออ๋อมียอดนครนายกมีตลกก็อยู่ในนี้ด้วย เห็น
อยู่ครบ
เห็นเห็นว่าหม่ำหม่ำจกมกเทพโพเทพโพงามก็ อยู่ในนี้เหมือนกันเนาะ
เนี่ยพวงงามนี่รู้สึกจะอยู่กับเพลินพรมแดนหรือเปล่า
เหรอ
ใช่หรือเปล่านะฉันก็จำไม่ค่อยได้
อ๋อ ใช่อ๋อ ก็คือตรงวงการตลกอะไรก็มามาเริ่มที่นี่อะเนาะ
มันที่อยู่ในนี้หมดอ่ะ
มาหางานหาหาอะไรทำเนาะ
อ่า เราก็รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่ง
ใช่ใช่
ก่อนนี้สามีเขาสามีเขา ซ่อมรถ
อ๋อ
อยู่ติดบ้านเพลินอ่ะ
ทำได้ด้วยทำได้ด้วยอ๋อเพลินพรมแดนก็อยู่นี้เหรอเพลินพรมแดนก็อยู่ในนี้
ฮะ อยู่นี่ทางนั้นนะอยู่ตรงนี้ เลี้ยวเข้าไปแล้วกงเลยบ้านกงเลยแต่ตอนนี้
เพลินพรมแดน
ตอนนี้สอนเพชรเขาซื้อให้ลูกเขาอยู่แทน
อ๋อ
ซื้อบ้านเพลินเพลินเขาไปสร้างโน่นเอ บ้านซอยอิมแพคอิมแพคอะไรตรงนู้นอ่ะ อ่า
เมืองทอง
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยไอ้มันตรงนั้นมันจะเป็นสี่แยกไอ้สี่แยกไปทางซ้ายนี่มันจะเป็นพาต้าแล้วทางขวานี่จะไปอะไรอ่ะ
ครับ อ๋อ ไปไอ้นี่ไอ้เขาเรียกอะไรนะไปตลิ่งชัน ไปไปตลิ่งชัน
มันยังไม่ยังไม่ถึงเราก็เรียกเออซอยอิมแพคเนี่ยเขาอิมแพคที่เขาก่อสร้างไงอะไรก็ไม่รู้ออก
มีห้างตั้งหัวเสงอยู่
ไม่ถึงยังไม่ถึงด้วย
อ๋อแต่เส้นนั้นแหละ
ไม่ใช่เส้นนั้นไม่ใช่ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกมันจะเป็นเซ็นทรัลหรือไงแต่ซอยนั้น
ปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือ
อ๋อไปสร้างไว้ที่นู่น
โอ้โหสามสี่ชั้นเขาบ้านเบ้อเร่อเบ้อร่า
โอ้ โอ้
บ้านเขาใหญ่
นี่ก็คือก็คือพูดง่ายๆว่าคึกคักเช้ายันค่ำ
เขาคึกคักอยู่ตลอดอ่ะ
เนาะ
อืมแต่
ไปถึงว่าในซอยเราเนี่ยนะ
สมัยก่อนนี่นะ
ครับ
ค้าขายก็ดีค้าขายก็ดีคนก็เยอะ
คนเยอะใช่ไหม
คนเยอะแต่มันมาเดี๋ยวนี้มันเงียบเหงามันไม่มีคนแล้ว
ใช่มันหมดมันหมดยุคแล้วเนาะ
มันหมดยุคของเขาแล้วแล้วอีกคนบางทีคนจัดก็ลุงจงที่จัดทวายไลท์ไทยลูกทุ่งนี่ก่อนก็เพิ่งจะเสียไปมัน
อ๋อทวายทวายไลท์ไทยลูกทุ่งที่เป็นลูกทุ่งของไตรภพอะนะ
ที่ไอ้ไตรภพ อ่า
ก็อยู่ในซอยนี้เหมือนกัน
ก็ก็ เอ๊ะ แล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ยก่อนนี้แถวนี้จะเป็นของพวกเขาทั้งนั้นนะ
ใช่ไหม
เขาเช่าอยู่นะเขาเช่าอยู่
เออ เออ
ทีนี้เจ้าของที่เจ้าของบ้านเขาขายไง
อ๋อ
ขายเขาก็เลยต้อง
ต้องย้าย
แล้วอีกอย่างพอ
ทวายไทยทวายไลท์ไทยลูกทุ่งนะเออของคุณไตรภพรายการ
อ่าแต่ก่อนนี้เขาก็ดังมาก
รายการคุณไตรภพ จริงจริงเนาะเฟื่องฟูเนาะ
ดังมาก นะ
เฟื่องฟูเรียกว่าเริ่มเริ่มมากับคุณไตรภพเลยพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ตอนนั้นคุณเดชเพชรก็ดังมาก
เออ จริงตอนนี้แกก็ยังดังอยู่
แกก็ยังดังแก
เคยเห็นแกไหมเคยเห็นเขาไหม
เคยเห็นเขาทำอาหารไงตอนนี้
อ๋ออ๋อไอ้คุณคุณต่อยคุณคุณต่อย
จัดรายการอาหาร อ่าแน่ๆเคยเห็นเขาทำก็ดูมั่งไม่ได้ดูมั่ง
เออคุณคุณต่อย ใช่ไหมอ๋อ
ตอนนี้ไม่ได้คอยดูทีวีเพราะว่าหลานมันแย่งดูการ์ตูนกันหมด <laughs> ไปไงเดี๋ยว
ใช่ไหมครับโอเคยังไงให้คุณป้าแข็งแรงเนาะ
ค่ะค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> คนเก่าคนเก่า
<laughs> ให้ทำให้ ขอให้ทำให้รุ่งรุ่งโรจน์นะ
ขอบคุณครับ <laughs> นี่ไหมคุณป้าอวยพรขอให้ทำรุ่งโรจน์ยังไงคลิปนี้เราก็
<laughs>
สมควรแก่เวลาเนาะฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนายวิโรจน์ด้วยนะครับ ว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะว่าใครเคยผ่านซอยนี้มาบ้างเคยมา ทำงานเคยมาเป็นหางเครื่องแดนเซอร์นะยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ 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 ซอยบุปผาสวรรค์ นี่ ปัจจุบันเป็นแบบนี้ไปแล้วสวัสดีครับ